หลายหน่วยงานค่ะได้ระดมกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุถนนทรุดตัวจนทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ค่ะและขณะนี้ก็ได้ทำการอพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่ถูกบันทึกไว้ให้เห็นภาพเหตุการณ์ขณะถนนสามเสนทรุดตัวนะคะจนเกิดหลุมขนาดใหญ่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะส่งผลให้มีรถยกและรถกระบะของตำรวจรวม2คันตกลงไปในหลุมและส่งผลกระทบให้ระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าและน้ำไม่สามารถใช้งานได้เบื้องต้นขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ ขณะที่พลตำรวจโทสยามสมบุญผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามี2อาคารที่ได้รับผลกระทบคือสถานีตำรวจนครบาลสามเสนที่เพิ่งได้ทำการส่งมอบอาคารแต่ยังไม่มีผู้เข้าไปใช้งานเนื่องจากอยู่ระหว่างการติดตั้งครุภัณฑ์ส่วนอีกอาคารนะคะเป็นแฟลตตำรวจที่มีจำนวนกว่า100ห้องและขณะนี้ได้ทำการอพยพผู้ที่อาศัยออกจากพื้นที่ไปพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ทำการสน.สามเสนชั่วคราวแล้วซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ1กิโลเมตรส่วนผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในอาคารทีปังกรรัศมีโชติของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการอพยพผู้ป่วยทั้งหมดเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วเช่นกันค่ะ ส่วนอาคารบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปทำการตรวจสอบพบว่าไม่มีผู้ติดค้างอยู่ภายในค่ะ
ดูจากภาพเนี่ย มีการทรุดตัวลึกเข้าไปถึงใต้อาคารเลย นะครับแล้วก็มีรถ แล้วด้านข้างๆด้านหลังที่ทำการสน.สามเสนใหม่ก็มีแฟลตของเจ้าที่ตำรวจสน.สามเสน อยู่ประมาณ200กว่าห้อง นะครับก็เป็นที่พักอยู่แต่ว่าตอนนี้เราได้สั่งให้อพยพออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของรถยกของ เจ้าที่ตำรวจที่จอดไว้อยู่ด้านข้างของสน.ใหม่นะครับกับ รถของเจ้าที่ตำรวจที่จอดไว้แล้วมันทรุดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็หล่นลงไป 2-3 คันแล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บหรือตกลงไปนะ
ส่วนพื้นที่จุดเกิดเหตุขณะนี้ได้มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเข้าไปดำเนินการตัดสายไฟเพื่อป้องกันการเหนี่ยวรั้งเสาไฟฟ้าลงไปในหลุมเพิ่มเติมควบคู่กับเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการนำกระสอบทรายมากั้นขวางทางน้ำไม่ให้ไหลลงไปในหลุมค่ะ ส่วนการจราจรบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุตำรวจฝ่ายจราจรสน.สามเสนได้ทำการปิดการจราจรถนนสามเสนนะคะตั้งแต่แยกสี่ย่านมุ่งหน้าแยกสังฮีและถนนขาวโดยให้ประชาชนค่ะหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางและแนะนำให้ไปใช้เส้นทางแยกบางพลัดข้ามสะพานกรุงธนบุรีและตรงไปยังแยกสังฮีให้ใช้ถนนราชวิถี ส่วนถนนสุโขทัยขาเข้าให้เลี้ยวซ้ายแยกรื่นฤดีและใช้ถนนราชวิถีส่วนถนนสามเสนขาเข้า จากแยกเกียรติกายมุ่งหน้าแยกศรีย่านให้เลี้ยวซ้ายที่ช่วงถนนนครชัยศรีค่ะ ค่ะทั้งสองท่านคะขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุเข้าไปในพื้นที่นะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเข้าไปตรวจสอบเรื่องโครงสร้างของอาคารว่ามีความมั่นคงหรือเปล่าค่ะ